สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง mangaไดอารี่ช่องนี้คุยเรื่อยเปื่อยแบบคนชอบการ์ตูน สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์โดยผมก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆชวนคิดชวนคุยถึงหนึ่งในประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากเลยนั่นก็คือ การต่อสู้ระหว่างไมกี้และทาเคมิจิถ้าทั้งสองคนเนี่ยครับต้องมาต่อสู้ตัดสินกันอย่างจริงๆจังๆเนี่ยการต่อสู้ของทั้งสองคนจะออกมาในลักษณะไหนและผลสุดท้ายจะจบยังไงนะครับและคลิปนี้ก็จะมีสปอยของภาคเทนจิกุแล้วก็ภาคล่าสุดสงครามสามเทพรวมทั้งตอนที่232ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่พร้อมก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้และก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดนี้รบกวนเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเพราะว่าก็มีอีกหลายเรื่องเลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับทั้งวันพีซแล้วก็ไททันด้วยครับคำเตือนคลิปนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลดังนั้นทุกท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ได้นะครับถือซะว่ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยกันนะครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าการต่อสู้ระหว่างไมกี้และทาเคมิจิผมคิดว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนกับเป็นคนที่ต่างขั้วกันแบบสุดๆไมกี้ผู้ไร้เทียมทานเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งฝีมือการต่อสู้ที่เรียกได้ว่ายืนอยู่เหนือนักเลงที่แข็งแกร่งทุกคนเลยนะครับส่วนทาเคมิจิฮีโร่ขี้แงก็คือสัญลักษณ์ของคนธรรมดาธรรมดาที่หัวใจนำฝีมือการต่อสู้สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ท่ามกลางกลุ่มนักเลงที่เก่งกว่าตนมากมายได้ คนหนึ่งนะครับก็มีการโจมตีที่เรียกได้ว่าแทบจะรุนแรงที่สุดในเรื่องส่วนอีกคนหนึ่งก็มีร่างกายที่ เรียกได้ว่าอึดที่สุดในเรื่องด้วยเช่นกัน และถ้าทั้งสองคนนี้ต้องมาต่อสู้ตัดสินผลกันอย่างจริงๆจังๆผลจะออกมาเป็นยังไงและการต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับน่าสนใจมากเลยครับ และถ้าเราย้อนกลับไปดูตอนเก่าๆเนี่ยเราจะพบว่าบทเนี่ยปูมานานแล้วว่าทั้งสองคนเนี่ยยังไงก็ต้องได้เจอกันแน่ๆนะครับอย่างตอนที่ทาเคมิจิย้อนกลับมาในอดีตหลังจากที่พบกับไมกี้ผมดำและไมกี้ผมดำเนี่ยก็ตายไปในอ้อมอกของทาเคมิจินะครับและก็เป็นฉากที่ทาเคมิจิพูดคุยกับจิฟูยุนะครับและจิฟูยุก็พูดขึ้นมากับทาเคมิจิว่าเพราะว่าไมกี้เนี่ยแข็งแกร่งเกินไปก็เลยไม่มีใครที่จะสามารถเตือนสติไมกี้ได้ดังนั้นพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยจะต้องล้มไมกี้ให้ได้และสิ่งที่ทั้งสองคนนั้นคุยกันก็ถูกตีตกไปนั่นเป็นเพราะว่าการที่จะล้มไมกี้ผู้ไร้เทียมทานได้มันดูเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับทั้งสองคนและคราวนี้เราก็มาดูทางฝั่งไมกี้ก่อนว่าไมกี้นะครับเขามีจุดเด่นอะไรบ้างไมกี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีการโจมตีที่รุนแรงและบางทีนะครับก็อาจจะรุนแรงที่สุดในเรื่องด้วย นอกจากจะรุนแรงแล้วการโจมตีของไมกี้ก็จะเป็นแบบ one hit kill นะครับ ก็คือโดนทีเดียวเนี่ยน็อกเลย แล้วก็เทคนิคดีด้วยนะครับ เพราะว่าลูกเตะของไมกี้เนี่ยจะเตะจากมุมอับสายตา แล้วก็เป็นการเตะแบบ เล็งจุดตาย ถ้าเราไปสังเกตนะครับ รูปแบบการเตะของไมกี้เนี่ย เขาจะใช้รองเท้าเนี่ยปักเข้าไปที่หัวของคู่ต่อสู้นะครับ ก็เลยไม่แปลกที่ใครก็ตามที่เจอลูกเตะของไมกี้เข้าไปจะต้องลงไปนอนกองกับพื้นแน่นอน นอกจากนั้นก็มีความอึดระดับปีศาจด้วย เพราะว่าอย่างตอนที่ไมกี้สู้กับคาซึโตระ ไมกี้ก็โดนไม้ฟาดไปหลายทีนะครับ ก็ยังฮึดขึ้นมาได้ หรือตอนที่โดนไทจูอัดไปเต็มๆเนี่ย แล้วไทจูเนี่ยก็เป็นระดับปีศาจนะครับ หมัดของไทจูเนี่ยไม่ใช่เบาๆเลย ส่วนทางด้านทาเคมิจิมีอะไรครับ ทาเคมิจิเนี่ยก็จะมีร่างกายที่อึด และก็อาจจะอึดมากที่สุดในเรื่องด้วยจนบางคนก็ขนานนามว่าท่ากายาเหล็กนะครับ หรือบางคนก็บอกว่าเป็นกระสอบทรายเหล็ก เพราะว่าไม่ว่าทาเคมิจิจะโดนอัดไปกี่ครั้ง เขาก็จะลุกขึ้นมาได้เสมอ และผลงานเก่าๆก็คือการต่อสู้กับไทจู และการต่อสู้กับแก๊งเทนจิกุนะครับ แต่ว่านอกจากร่างกายที่อึดแล้ว ผมคิดว่าทาเคมิจิก็ยังมีหมัดที่รุนแรงด้วยเช่นกัน เพราะว่าทาเคมิจิเคยต่อยโดนไทจูครั้งหนึ่งนะครับ ถึงกับทำให้ไทจูเนี่ยทรุดลงไปกับพื้นเลย และประเด็นที่น่าสนใจก็คือ ถ้าต้องมีการต่อสู้กันจริงระหว่างทาเคมิจิร่างไม่ยอมแพ้กับไมกี้ร่างจอมราชาปีศาจหรือว่าไมกี้ด้านมืดเนี่ยครับ ทาเคมิจิจะสู้ไมกี้ได้หรือเปล่านะครับ และทาเคมิจิจะทานไมกี้ได้ไหมนะครับ เพราะว่าไมกี้ในด้านมืดเนี่ยโหดขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับ คือถ้าเป็นมวยเนี่ยทาเคมิจิเป็นรองทุกกระบวนท่าเลยนะครับ แทบไม่มีทางที่จะชนะไมกี้ได้เลย ร่างธรรมดาก็ว่าแย่แล้วนะครับ ยิ่งด้านมืดเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลย และทาเคมิจิเนี่ยก็เคยเจอไมกี้ด้านมืดมาก่อนนะครับ ในตอนที่ไมกี้กำลังจะฆ่าคาสึโตระนะครับ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยไมกี้ไม่ได้สู้กับทาเคมิจินะครับ ไมกี้ต่อยทาเคมิจิก็จริง แต่ว่าก็ต่อยแบบไม่เต็มแรงนะครับ เพราะว่ายังเห็นแก่ทาเคมิจิที่เป็นเพื่อนอยู่ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือตอนไมกี้ผมขาวนะครับ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้สู้เลยนะครับ เพราะว่าอยู่ๆไมกี้ก็ยิงเข้าไปเลย และไมกี้ร่างด้านมืดที่ทาเคมิจิจะต้องเจอก็คือไมกี้ในภาคสงครามสามเทพ ผมคิดว่าร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่โหดที่สุดนะครับ เพราะว่าดูจากการที่เดินเข้ามาหักแขนทาเคมิจิได้อย่างไม่สนใจอะไรเลย เรียกได้ว่าร่างนี้ไร้ความปราณีแบบสุดๆเลย คำถามก็คือแล้วทาเคมิจิถ้าต้องโดนการโจมตีของไมกี้ด้านมืดนะครับ ทาเคมิจิจะทนไหวหรือเปล่า ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูตอนเก่าๆเนี่ย ก็จะมีฉากที่ทาเคมิจิโดนหมัดแบบเต็มแรงของคาคุโจนะครับ แล้วก็มีตอนที่โดนไทจูอัดเข้าไป ผมคิดว่าก็มีลุ้นนะครับที่ทาเคมิจิเนี่ยจะสามารถที่จะ ทานการโจมตีของไมกี้ด้านมืดในภาคนี้ได้ และจุดตัดสินการต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยสำหรับไมกี้ผมคิดว่าไม่ซับซ้อนเพราะว่าแค่อัดทาเคมิจิให้ลงไปนอนกองก็พอนะครับส่วนรูปแบบการต่อสู้ก็คงเป็นทาเคมิจิที่โดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวแต่จุดสำคัญก็คือทาเคมิจิต้องทนการโจมตีของไมกี้ให้ได้จนกว่าจะสามารถที่จะปลุกไมกี้ให้ตื่นได้และถ้าทาเคมิจิสามารถทำได้ผมคิดว่าทาเคมิจิก็มีสิทธิ์ชนะแต่ว่าถ้าทนไม่ไหวเนี่ยโดนอัดจนตายก่อนก็จบนะครับและวิธีปลุกไมกี้ก็ไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนเลยนะครับเพราะว่าทาเคมิจิเนี่ยต้องเรียกชื่อจริงของไมกี้ที่ไม่ใช่ไมกี้นะครับนั่นก็คือชื่อว่ามันจิโร่นั่นเองถ้าเราลองไปย้อนกลับตอนเก่าๆนะครับในตอนที่ทาเคมิจิสามารถที่จะคว้ามือไมกี้ไว้ได้ทันไม่ให้ตัวไมกี้เนี่ยตกลงไปและในตอนนั้นไมกี้ก็ใจแข็งที่จะให้ทาเคมิจิปล่อยมือเขาให้ตกลงไปให้ได้นะครับจนทาเคมิจิถึงกับตวาดกลับไปแล้วก็พูดกับไมกี้ว่าถ้าอยากให้ช่วยก็บอกสิมันจิโร่ ถ้าเราลองไปสังเกตดูให้ดีๆนะครับในตอนนี้เป็นตอนแรกแล้วก็ตอนเดียวนะครับที่ไมกี้ถูกเรียกด้วยชื่อจริงของเขานะครับที่ไม่ใช่ไมกี้ ไมกี้ถูกเรียกว่ามันจิโร่โดยคนอื่นที่ไม่ใช่พี่ชายของเขาชินอิจิโร่ พอทาเคมิจิพูดจบไมกี้ก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกกับทาเคมิจิไปว่า ได้โปรดช่วยฉันด้วย ซึ่งในฉากเนี่ยการที่ไมกี้ร้องไห้ออกมาหลังจากที่มีคนเรียกชื่อจริงของเขาเนี่ยมันเหมือนกับกำลังจะสื่อว่า ในตอนนี้มันมีคนรู้แล้วนะว่าฉันเนี่ยชื่อมันจิโร่ไม่ใช่ไมกี้ในตอนนี้มันมีคนค้นพบตัวตนของฉันแล้ว ซึ่งคนคนนั้นก็คือทาเคมิจินั่นเองและบางทีไมกี้ร่างด้านมืดก็คือไมกี้ไร้เทียมทานนั่นเองนะครับแม้แต่คนอ่านเนี่ยก็ยังรู้จักแต่ไมกี้เลยไม่ได้รู้จักมันจิโร่เลยสักนิด รวมทั้งตัวผมด้วยและในการต่อสู้ของทั้งสองอันนี้ผมคิดเองนะครับมันจะต้องมีฉากที่ทาเคมิจิเนี่ยโดนไมกี้อัดเต็มแรงลงไปนะครับแล้วก็ลงไปนอนกองแต่ว่าทาเคมิจิด้วยความใจสู้เนี่ยเขาก็จะลุกขึ้นมาอีกครั้งนะครับพร้อมกับพูดประโยคที่เขาเคยพูดว่าบอกมาสิว่าช่วยด้วยแล้วฉันจะไปช่วยนายเองมันจิโร่แล้วก็ต่อยกลับไปนะครับด้วยหมัดคืนสติให้ไมกี้ฟื้นคืนสติขึ้นมาและผลการต่อสู้สุดท้ายก็คงเหลือเพียงแค่ทาเคมิจิกับมันจิโร่เด็กผู้ชายธรรมดานะครับที่อยากจะมีชีวิตแบบเด็กธรรมดาทั่วไปไม่ใช่ตำแหน่งหัวหน้าแก๊งไมกี้ผู้ไร้เทียมทานและทั้งหมดนี้นั้นก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าการต่อสู้ของทั้งสองคนเนี่ยตัวอาจารย์ผู้เขียนจะเขียนออกมาให้ยังไงนะครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้จะเป็นยังไงบ้างและผลการต่อสู้จะเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันที่ด้านล่างนี้ได้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่อยู่ฟัง กันมาจนจบนะครับก่อนจากกันก็จะมีคลิปแนะนำจัดระดับความแข็งแกร่งในโตเกียวรีเวนเจอร์ใครคือผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดแล้วก็ Series ไขปริศนาความลับสมบัติลับวันพีถ้าใครชอบเรื่องวันพีก็กดเข้าไปหาดูได้นะครับผมทำเป็น playlist ไว้แล้วก็คลิปแนะนำอื่นๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่อยู่ฟังจนจบสวัสดีครับ